สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เมนูที่สองแล้วครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกวีแกนไปเรียบร้อยนะครับไข่คนที่ไม่ต้องใช้ไข่นะครับเมนูที่สองครับเป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลากับกุ้งสดครับเดี๋ยวเราเตรียมหั่นกะหล่ำกันก่อนนะครับกะหล่ำปีเนี่ยเวลาหั่นผ่าสี่เนี่ยท่านผู้ชมครับผ่าแบบนี้ แล้วเอาแกนกลางออกครับ นี่ เสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำหน่อย โอเค ผมใส่น้ำไว้เผื่อเราจะแช่กะหล่ำปีนิดหน่อยนะครับเวลาหั่นเสร็จแล้ว โอเค ทีนี้ดูว่าผมเลือกอันเล็กออกมาก่อนนะครับ อันใหญ่แบ่งเป็นสามส่วนก็ได้อย่างเงี้ยครับ เล็ก กลางใหญ่นะครับ เล็ก อุ้ยกลางใหญ่อ่าเป็นนี้เอาอันใหญ่ก่อนผมตัดอย่างนี้นะครับ หั่นเป็นแบบนี้หั่นเป็นแบบนี้ ตรงแหลมเอาไว้ก่อนกันเลยแล้วก็เป็นนี้ครับ ส่วนอันนี้ อันนี้ เล็กอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจจะเป็นแค่สามนี่ เวลาลงผัดแล้วก็จะได้ สุกไล่เรียงกันนะครับผ่านน้ำอีกรอบแล้วกัน เรียบร้อยทีนี้ ขอกุ้งแห้งก่อนครับเอาน้ำมันมาน้ำมันพืชตราองุ่นนี่นะครับเป็นน้ำมันถั่วเหลืองผมมา ทำกุ้งแห้งให้กรอบก่อนครับใช้บางๆแบบนี้ อ่าโอเคกระเทียมครับผมเอาครกก่อน อ่ะประมาณนี้นะครับ ลูกบุบ พริกใครชอบเผ็ดมากก็ ใส่หลายเม็ดหน่อยก็ได้นะครับหรือผัดแล้วมีเด็กในครอบครัวก็ ไม่ต้องใส่พริกก็ได้ใส่เป็นพริกไทยก็ได้ครับ น้ำมันเรา เริ่มร้อน เวลาเจียวก็ไม่ต้องน้ำมันแรงมากนะครับเพราะว่ากุ้งเราจะไม่กรอบก็ดำซะก่อนหรือไหม้ซะก่อนครับ ก็ไฟร้อนนะครับแต่ไม่ต้องร้อนมากเอาให้กุ้งเรากรอบครับรอสักครู่รอกุ้ง ของเราเหลืองกรอบก่อนครับ เอาละครับ กุ้งแห้งเราเหลืองหอมแล้วครับ ผมก็จะตักออก ทีนี้น้ำมันนี้ท่านผู้ชมครับหอมมากๆก็ใส่ลงไปในนี้ ผมก็จะผัดกระเทียมลงไปในนี้ โอ้กระเทียมใส่ไปแล้ว อันนี้ ผมลดไฟอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะ เอามาใส่กุ้งสดของเรา กุ้งก็จะลง ทอดในนี้ครับ ให้เขาสุกก่อน อืม เราก็ทำกุ้งให้สุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้นะครับ ในน้ำมันที่เราทอดกุ้งแห้งเนี่ย เราก็ได้ความเค็มของกุ้งแห้งอยู่ในเนื้อกุ้งสดของเราด้วยนะครับ ความหอมของกุ้งแห้งก็จะอยู่ในนี้ด้วย โอเค กุ้งเราสุกแล้ว ได้แล้วครับ นี่ ต่อไปก็นี่ครับ จริงบางคนเนี่ยใส่กระเทียมลงไปพร้อมกับกะหล่ำเลยก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยอยากจะให้เขาหอมนิดนึงก่อน แต่ไม่ต้องถึงกับแบบเหลืองกรอบนะครับ ไม่ต้องเอาเหลืองเอากรอบ เพราะเราอยากจะได้กระเทียมที่เป็นสีขาวโดนน้ำมันที่สุกพอ แต่ไม่ต้องเหลืองกรอบ ก็ใส่ กะหล่ำลงไป ใช้ไฟแรงหน่อยแล้วก็ทิ้งเขาไว้แบบนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งไปคนมาก ให้เขาค่อยๆระอุขึ้นมาจนสุกครับ เราใช้ความชื้นจากน้ำที่เขาอยู่ด้านล่างที่เราล้างตัวกะหล่ำปีเนี่ยครับ ไม่ต้องไปคนตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเขาระอุหน่อยมันจะได้กรอบครับ เตรียมจานสำเร็จแล้ว อืมเห็นไหมความชื้นเขามีอยู่ แล้วก็จริงแล้วเราก็ต้องการความหอมของของกะหล่ำปีที่เขามีไม่ไหม้ด้วยนะครับ อันนี้จะหอมครับ พริกครับ น้ำปลาครับ นี่เราอาศัยความชื้นของน้ำปลาด้วยนะครับ ที่มาทำให้ กะหล่ำผัดน้ำปลาเราหอมครับ ผมเพิ่มน้ำตาลนิดนึงครับ เอาละครับ น้ำของกะหล่ำเนี่ยเริ่มที่จะออกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เริ่มที่จะสุกแล้ว ใส่กุ้งหอมๆที่เราทำสุกเอาไว้ครับลงไป เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนี่เลยครับกุ้งแห้งของเราครับ ที่เราทอดจนกรอบแล้วเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ กะหล่ำปีผัดน้ำปลากับกุ้งแชบ๊วยครับเดี๋ยวมาชิมครับ ต้องชิมกันแล้วครับนี่เลยครับ ท่านผู้ชมครับ หอมมากเอาหอมก่อนในกระทะเวลาผัดไฟแรงเนี่ยแล้วเราก็ปล่อยไฟเป็นไฟกลางหน่อยแล้วก็ลุมๆไม่ต้องคนเยอะไม่ต้องคนบ่อยให้เขาละอุจนสุกนะครับน้ำปลาใส่ที่หลังเนี่ยทำให้เขาหอมมากๆครับความเค็มเนี่ยได้ทั้งเค็มจากน้ำปลาแล้วก็เค็มจากกุ้งแห้งที่เรามีอยู่นะครับส่วนหอมอีกหอมหนึ่งที่เราได้ก็คือน้ำมันที่เราเจียวกรอบกับกุ้งแห้งหอมมากๆเลยครับลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าไม่ต้องการกุ้งท่านผู้ชมใช้หมูกรอบแทนก็ได้แต่ผัดทุกอย่างนะครับในขั้นตอนเดียวกันทั้งหมดแล้วก็ใช้หมูกรอบที่เราทอดกรอบมาจากข้างนอกแล้วค่อยมาโรยใส่นะครับไม่ต้องไปผัดรวมกันเพราะเดี๋ยวหมูจะไม่กรอบแล้วก็จะแฉะน้ำนะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมบอกว่าไม่ชอบเนื้อสัตว์เลยก็เอาแต่น้ำปลานะครับผัดแบบนี้เหมือนกันก็ได้เหมือนกันนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดอีกแล้วครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับกับรายการยอดเชฟไทยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะสื่อสารกันแล้วก็ Facebook นะครับยอดเชฟไทยหรือเป็น ไลน์ แอดยอดเชฟไทยนะครับวันนี้หมดเวลาพบกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้าครับ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้วันนี้ลาครับสวัสดีครับ